ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรัก
สวัสดีค่ะ โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้รับมอบหมายจากอำเภอกันทรลักษ์ให้เป็นคณะกรรมการดำเนินงานในการจัดประกวดธิดาชาวสวนในครั้งนี้ โดยในปีนี้เทศกาลผลไม้และของดีอำเภอกันทรลักษ์จัดให้มีกิจกรรมที่หลากหลาย รวมทั้งการประกวดธิดาชาวสวน ทางเราก็ขอเชิญชวนสาวงามที่มีอายุระหว่าง สิบเจ็ด ปีถึง ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ เข้าร่วมสมัครในการประกวดธิดาชาวสวนกันทรลักษ์ในครั้งนี้ด้วยกันนะคะ ซึ่งสามารถที่จะสมัครได้ด้วยตนเองหรือตัวแทนสมัครที่โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ที่ห้องบริหารงานบุคคลของเราค่ะ
เห็นเพียงนิดเดียวให้ทราบเสียววิญญาได้ชมชมหน้าดังหยาดฟ้ามาดินโสภาท่าทางดูช่างสำอางงามสิ้น คำที่สิ้นช่างน้อยไป